อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องวางความอยากให้ลง ชีวิตจึงจะยกระดับได้ จากเนื้อหารสทั้งห้าทำให้ลิ้นชาด้าน รสทั้งห้าหมายถึง รสเปรี้ยว ขม หวาน เผ็ด เค็ม ทั้งหมดห้ารส ในที่นี้หมายถึงรสชาติและกลิ่นที่หอมหวนยั่วยวน ประโยคนี้หมายความว่า หากคนเรามัวแต่แสวงหารสหรือกลิ่นที่กระตุ้นลิ้น ภายนอกดูสุขใจ แต่แท้จริงกลับสูญเสียทางสายกลาง และจิตแท้ก็จะหลงทิศผิดทาง จึงกล่าวว่า รสทั้งห้าทำให้ลิ้นชาด้าน เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบสี่ กล่าวว่า คือเนื้อร้ายเศษขยะ ผู้คนรังเกียจเหยียดหยาม ดังนั้นผู้มีเต้าไม่พึงกระทำ อาหารโดยแท้คือยาดีที่เยียวยาความหิวโหย บำรุงเลือดลม เพื่อให้ชีวิตดำรงได้อย่างปกติ แต่หากโลภมากในการกิน ก็เหมือนเอายามาเป็นอาหาร แม้สิ่งนั้นจะดีเพียงใด หากกินมากเกิน ก็จะทำร้ายร่างกาย มีสุขแค่ลิ้น แต่กายต้องมารับเคราะห์ ทุกสิ่งอย่าให้เต็มปรี่ ต้องวางความโลภให้ลง ชีวิตจึงจะยกระดับได้ หลายคนเห็นว่าชีวิตช่างสั้นนัก ต้องรีบกอบโกยความสุขให้ทันเวลา แท้จริงการฝึกฝนแท้จริงไม่ใช่เพื่อกดข่มความสุข แต่คือการยกระดับต่างหาก ประเด็นอยู่ที่คำว่า ความสะใจชั่วครู่นั่นเอง คำว่า ความสะใจชั่วครู่ แท้จริงได้ชี้นำถึงผลลัพธ์สู่ความสมดุล ความสะใจเพียงชั่วครู่หรือตื่นเต้นเร้าใจ ที่จริงอักษรจีนนี้มีความหมายของความผิดพลาดหรือการผิดสัญญา ประการแรก พลังชีวิตทนต่อการฟุ่มเฟือยพลังงานไม่ได้ การหลงใหลในการปลุกเร้าประสาทสัมผัส เปรียบเสมือน วันนี้มีเหล้า วันนี้ก็เมา ภายนอกดูสุขสำราญ แท้จริงเป็นเพียงกลลวง สุขเพียงผิวเผินนี้มาไวไปไว เป็นเพียงความมึนชาชั่วครู่ เมื่อเหล้าหมดฤทธิ์ ความว่างเปล่าก็กลับคืนมา ประการที่สอง สุขแบบมาเร็วไปเร็ว สู้การครอบครองอย่างยั่งยืนไม่ได้ การควบคุมความอยากคือการรวบรวมพลังไปสู่เป้าหมายที่มีคุณค่า แล้วใช้ความเพียรพยายามไปบรรลุความฝันของตน ความสำเร็จที่ได้มาจากความวิริยะอุตสาหะ ยังส่งผลถึงการเพิ่มพูนประสิทธิภาพ อีกทั้งยกระดับความมั่นใจในตนเองให้เติบใหญ่อีกด้วย เพราะได้มาอย่างช้าๆ จึงต้องลงแรงให้มาก และทำอย่างจริงจัง ผลลัพธ์จึงมั่นคงและยั่งยืนกว่า อย่ากังวลว่าการมีระเบียบวินัยจะทำให้ตนทุกข์ ความสุขที่แท้จริงมิใช่ได้มาจากการปล่อยตัวตามอำเภอใจ แต่ได้รับจากการพัฒนาเติบโตในตนต่างหาก ชีวิตคือการเลือกสรร หากเลือกความสุขชั่วครู่ ก็ต้องเสียสละความสงบสุขที่ยั่งยืน หากเลือกวินัยและความภาคเพียร ก็จะได้รับความอิสระเสรีแท้จริง ต้องวางความอยากลงได้ ชีวิตจึงจะยกระดับได้ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด